สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วนะครับทางช่องดาวรุ่งเป็ดบาบารี่ฟาร์มนะครับวันนี้ทางช่องจะมาอัปเดตนะครับมาอัปเดตเป็ดบาบารี่ นะครับหลังจากที่ ให้อาหารเป็ดแล้วนะครับก่อนชมคลิปนี้นะครับก็ขอนะครับ กดหัวใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้กับทางผมด้วยนะครับนะครับเอาเรามาดูกันนะครับการอัปเดตในวันนี้ทางช่องของเรานะครับจะมีอะไรมาฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราเริ่มต้นจากการให้อาหารเป็ดนะครับวันนี้ เราให้แล้วนะครับอันนี้คือเป็ด สามสัปดาห์นะครับเราให้อาหารเป็นอาหาร เป็นอาหารเม็ดเป็ดน้อยนะครับอาอาหารเป็ด เล็กนะครับแล้วก็ มีน้ำไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็อาหารก็จะใส่ในช่องอาหารแบบนี้นะครับอันนี้คือเป็ดรุ่นคอกที่ สี่ นะครับ นะครับอันนี้คือคอกที่สี่นะครับแล้วส่วน คอกที่ห้านะครับรุ่นที่ห้าของเราก็คือรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็ยังให้เป็นอาหารอาหารอาหารเม็ดเล็ก นะครับอาหารเม็ดเล็กนะครับแล้วผมก็เอาลำอ่อน นะครับใส่ฝั่งนี้ นะครับแล้วก็ใส่น้ำไว้ให้เขาอันนะครับนี่คือเป็ดรุ่นที่ห้านะครับอันนี้ได้ สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ตรงนี้อย่างครับแม่แม่พันธุ์เก้าตัวพ่อพันธุ์สองตัวก็ยังอยู่ครบ นะครับแล้วก็มารุ่นในอนุบาลในล้าวดินคอกดินตรงนี้นะครับอันนี้เพิ่งให้อาหารไปสักครู่นี้นะครับให้อาหารไปแล้ว นะครับให้อาหารลดต้นทุนนะครับที่ผมเคยลงคลิปไว้เคยบอกนะครับนี่คือตอนเนี้ย เป็ดบาบารี่ลูกเป็ดบาบารี่ตอนนี้อยู่อยู่ประมาณรวมกันอยู่ตรงเนี้ยนะครับน่าจะสามรุ่น นะครับตัวโตๆนี่เป็นรุ่นแรกรุ่นพี่เลยนะครับตัวเนี้ยนะครับผมลองชั่งน้ำหนักดูแล้วนะครับอ่ารุ่นเนี้ยตกอยู่ที่ตกเกือบสองเดือนแล้วนะครับน้ำหนักกิโลกว่าแล้วนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นี่คือรุ่นพี่ นะครับรุ่นพี่ ส่วนรุ่นลองลองมานะครับมีรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับอยู่ตรงนี้ประมาณสามคอกสามรุ่น นะครับอยู่ตรงนี้เขากำลังกินอาหารนะครับผมก็ให้เป็นอาหาร พวกที่ผมทำไว้นะครับลดต้นทุนก็คือมีกล้วยสับต้นกล้วยสับนะครับแล้วก็มี ยอดอ้อยต้นอ้อยยอดอ้อยนะครับยอดอ้อยสับ อ่าแล้วก็จะมีรู้สึกว่าผมจะรุ่นนี้ผมจะใส่ต้นกระถินด้วยนะครับสับ บดแล้วก็เคล้าใส่กันแล้วก็หมักใส่ถังไว้นะครับก็ให้ เป็ดกินนะครับ เป็ดกินดีมากครับเดี๋ยวผมให้ตั้งเยอะนะนะครับ ตอนนี้เขากำลังเก็บกินเขาเริ่มอิ่มแล้วนะครับ ผมจะให้กิน อย่างเงี้ยนะครับ ผมให้กินเยอะเลยมากเลยนะครับนะครับนี่คือเป็นอาหารลดต้นทุน เพราะผมผมใช้อาหารเม็ดเพียงแค่แก้วน้ำเดียวเองนะครับอ่าแล้วก็รวมกับอาหาร อาหารที่ทำไว้อาหารหมักทำไว้นะครับสี่อ่าสี่ถ้วยนะครับสี่ถ้วยแกงเราเนี่ย นะครับลำสี่ถ้วยนะครับ ก็สามารถ รวมแล้ว นะครับ เลี้ยงเป็ด เป็ดทั้งหมดเนี่ยเกือบร้อยตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าลดต้นทุนมากๆนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูนะนะว่าพอเป็ดรุ่นเนี้ย นะครับ ได้กินอาหารไปแล้ว นะครับ แล้วผมก็จะ เริ่มปล่อยนะครับ อ่าผมก็จะเริ่มปล่อยให้ให้เป็ดเนี่ยให้เป็ดรุ่นเนี้ยนะครับ ได้ออกไปหากิน ข้างนอกนะครับ จะวิ่งออกไปหากินดอกหญ้าดอกไม้นะครับ ยอดผักบุ้ง อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะออกไปแบบไหนนะครับ ออกมาแล้วนะครับ เมื่อเขาออกมาแล้วปุ๊บเขาก็จะวิ่ง นะครับ ก็จะวิ่งไปนะครับ ที่เราเคยปล่อยเขาไป นะครับ เขาก็จะวิ่ง พา ไปละนะครับไป นะครับกำลังออกไปนะครับ ส่วน อยู่ในล้าวนะครับ ก็ ยังไม่รู้ว่าเขาเปิดล้าวนะครับ ยังกินกันอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ตามไป นะครับ เดี๋ยวเราเดินลงตามไปดูว่า เป็ด นะครับ หลังที่เราให้กินอาหารแล้ว เราปล่อยเขาออกมากินธรรมชาติแบบเนี้ย เขาจะกินหากินแบบไหนเรามาดูกัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ หญ้า อ่อนนะครับอ่าเริ่มลงมากันแล้วนะครับ ลงมากัน นะครับ ก็เขาจะหากินพวกหญ้าอ่อนนะครับอ่าส่วนกลุ่มนู้นนะครับ กลุ่มนู้นเขาก็จะวิ่งมาวิ่งมาเนี่ย เขาจะชอบมากเลยครับ ดอกผักบุ้ง นะครับ ยอดผักบุ้งดอกผักบุ้งเนี่ยนะครับ เขาจะ อ่าเขาจะวิ่งตรงมาตรงดอกดอกผักบุ้งเลยนะครับ กินกันดีมากนะครับ ถือว่าเป็นอาหารว่างให้สำหรับ เป็ดนะครับ หรือเป็นอาหารเสริม นะครับ ดูตัวนี้ตัวพี่รุ่นพี่นะครับ ตัวโตมากนะครับ ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้นะครับ นะครับเขาก็จะชวนกันออกมา เขาก็จะพากันออกมานะครับ กินเป็นพวกดอกไม้ อ่า อันนี้เป็นเป็นดอก ผักบุ้งนะครับ อ่า ดอกผักบุ้งแล้วก็จะมีพวกต้นดอกเขาเรียกต้นอะไรอันเนี้ย ต้น ต้นผักกระชูดเหรอครับ มันก็จะมีดอก จะมีดอกแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะมีขึ้นอยู่ฝั่งนี้มากมายเลยนะครับ เขาก็จะหากินกันบริเวณตรงเนี้ย นะครับ เมื่อเขากินเริ่มอิ่มนะครับ เขาก็จะพากันขึ้นไปกินน้ำนะครับ เขาจะพาขึ้นไปกินน้ำแล้วก็ไปพักผ่อนอยู่ข้างบนนะครับ เมื่อเขาหิวเขาก็จะออกมานะครับ อ่า แล้วก็รอกินอาหาร นะครับ รอกินอาหารช่วงเย็น ผมใช้อาหารเช้าเย็นนะครับ ช่วงเช้า อ่า ช่วงเช้ากับ ช่วงเย็นนะครับ ดูตรงนู้นนะครับเขาขับกัน ออกกำลังกายกันนะครับ แกล้งกันเออก็ดีเหมือนกันนะครับเมื่อเขาเริ่มมากินแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปกินน้ำนะครับ นะครับ ผมก็จะทำแบบนี้ทุกๆวัน นะครับ ให้อาหารเสร็จ ก็จะปล่อยเขาลงมานะครับ ให้อาหารเสร็จก็จะปล่อยเขาลงมา หากินพวก หญ้าพวกต้นไม้ นะครับ นะครับกำลังจะพากันขึ้นไปละ นะครับ ขึ้นไปก็จะไปกินน้ำข้างบน นะครับ ก็ถือว่าเราช่วยลดปริมาณลดต้นทุนนะครับ เราไม่ได้ให้อาหารเม็ดอย่างเดียว นะครับ เราให้อาหารเม็ดรวมกับอาหารลดต้นทุนนะครับ เพื่อจะ ประหยัดค่าใช้จ่ายของเรานะครับ เอานะครับตีกันจิกกันนะครับ เอาจิกกัน <laughs> นะครับนี่เขาเรียกว่าอาการที่ว่าเป็ดจิกกัน นะครับ สาเหตุแบบนี้เกิดจาก จะว่าอดอาหารก็ไม่ใช่ นะครับ นะครับเมื่อเขาเข้ามาข้างในเนี่ยนะครับเขาก็จะมา กินอาหารตรงนี้ต่อ นะครับ นะครับดูตัวเล็กขับตัวใหญ่นะครับดูตัวเล็กขับตัวใหญ่เมื่อกี้นี่ เขาเรียกอันธพาลหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ <laughs> อันธพาลหรือเปล่าดูครับ สุดยอดเลย นะครับ อ้าวโดนมั่งโดนมั่งเอาโดนโดนตัวนี้มั่งเอาเอาตัวเล็กเอาตัวเล็ก <laughs> เอาตัวเล็กตัวเล็กเอาสู้เขาเอาเอาครับ อ้าว นะครับเหมือนเหมือนว่าถ้าเราอยู่ด้วยเนี่ยเหมือนเขาจะจะหวงจะหวงหรือยังไงนะครับก็จะมีการจิกกันแบบเนี้ย นะครับเวลาเราออกไปแล้วแล้วมันก็ปกติพอเราออกไปแล้วเราแอบดูนะครับพอตอนเราอยู่ด้วยเนี่ยเหมือนว่าจะหวงอาหารหรือกลัวอะไรประมาณประเภทเนี่ยครับเขาจะจะเป็นแบบเนี้ยพอเราออกไปจากราวมันก็จะหายไป นะครับอันนี้คือการอัปเดตเป็ดบาบารี่ทางช่องของในวันนี้นะครับถ้าชอบถ้าถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ทางช่อง ของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ